สวัสดีครับ แฟน
นี่ผัดผมเลย
พบพ้อกับช่องเกาะติดสาวน้อยเพชรแพงลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ก็คือแบบหนังสิแล้วเด้ครับเสี่ยนนท์ครับ
พี่แบงค์
หนังสิจบแล้วเดะ
ฮะ
ชาเลยเด้อ
เอาข่อยคือว่าได้แสดงอยู่
ก็นั่นแหล้ว มันแนวใดแบบ โอ้ เป็นกำลังใจให้เสี่ยนนท์ครับ อุปกงอุปกรณ์
ถูกต้มอีกวะนี่
ประมาณเกือบสองหมื่นแต่ว่าหนังสิจบแล้ว
เออเออ
เบิดทุกซีนแล้วตอนนี้ข่อยอีแสดงเป็นอิหยังกันอย่าว่าเอิ้นข่อยมานั่งให้กำลังใจเด้อมื้อนี้ข่อยออกสุดมาเกือบ20,000พุ่นเด้นี่พวงมาลัยอีก 40บาท
เจบี เบิกเงิน เบิกเงินเจบีมาอย่างดี
โอ้ย ตายจนสิแล้วแล้วแหม
นั่งคือจั่งสิได้เข้าฉากบ่น้อบัดนี้
แต่ว่าอันใดเพิ่นคือสิแล้วเบิดแล้ว
อาแนวใด นั่งจนเตี้ยเบิดแล้วนั่นก็ได้
เปลี่ยน
ยาวเป็นตาเบิ่ง
เปลี่ยนเสียรัดไปก่อนวะ
เปลี่ยนบ่เบ้อบ่อั่นอันแหมเปลี่ยนเสื้อกดดันผู้กำกับแหมย่างรนอยู่ติ
แล้วก็ค้อน
อันนี้เรื่องแรกนะครับ
มึงนี่
อ
อันนี้อันนี้ผมืมีในบทเพิ่มเพิ่มเพิ่มปลายมาหน่อยนะเอาเอาค้อน
ม
เอาค้อนครับค้อนค้อนตอกตะปูครับกับเลื่อย
เพิ่มไปยังจะบดกับบ่ได้มึง
บอกเป็นอย่างบทสวดสบายสบายสบายเลย ชิวๆเลย
ด้นสดด้นสด
อ่าโดนสดสบาย
คิดว่าสดอยู่แล้วนะ
อา
มันดับบ่
ฮ้วย สดอยู่เดะล่ะบ่มีบทก็สดอยู่แล้วเดะ
แม่นแม่น
เบ้อ
มันจะเสียดิ
ถอดเสื้อแหมถอดเสื้อกดดันผู้กำกับแหมพู้นแหมเสี่ยนนท์แหมย้านบ่ได้เข้าฉาก
เอามา
พอนนท์อยู่บ่องไหนพอนนท์
มามาที่โต๊ะเดี๋ยวน้อง
เงาะถามอยู่หม่องไหน
ยุกิยุกิหน้ารถ
ยุกิหนารถไหม
เปิดเบิ่งเบิดสู่เกะเลย
หม่องไหนพะนะเอาเอา
เอามาเดี๋ยวรอบอก
กิกิ
อันนี้
กิฟังคนสอนไหม
ก่อนเปิดหัวจำได้ไหมที่ว่ากินกาแฟ
เออเออ
สิมีเบื้องหลังพร้อมนะครับพี่น้องครับ เบื้องหลังที่ใช้กล้องใหญ่ตัดนะครับก็คือ
นั่นละประจำมันละ
เบนซ์นะครับแอดมินเบนซ์เพิ่นสิ
อันนั้นละเออลองเปิดดูดู
ตัดเดี๋ยวจะพากันตัดอ่าเป็นฉากสนุกๆเนาะคำว่าหนังแจ็กกี้กับหนังแบบสไตล์เฉินหลงสไตล์เฉินหลงนี่ เป็น signature ของหนังเพิ่นเลยเดะ
แม่นนี่บท
คนสิท่าเบิ่ง
กำลังต้มกาแฟอยู่
แม่นเฉินหลงนี่คนสิท่าเบิ่งเบื้องหลัง
เปลี่ยนเสียงก่อน
นี่เสี่ยนนท์นี่เปลี่ยนเสื้อกดดันผู้กำกับแล้วครับเออ
ว่าฉากจนกี่เลี้ยวแล้วแม่ความว่าได้เรียนจักฉากแม่นถึงต้มอีกบ่มื้อนี่
นี่นี่
โอ้ย
เดี๋ยวสิดีฉากนี้แล้ว
เปลี่ยนเสื้อกดดันเลยไหม
อ่าฉากนี้แล้วเดี๋ยวพระเอกเขามา
เดี๋ยวว่าโจเขาเสร็จจนเจ้าแล้วนะ
อา เปลี่ยนเสื้อกดดันเลยเห็นบ่นี่
เมียนอกสมรสก้อยแค่นี้กันนี่แล้วกันแล้วมาจากเปียภูมิเมีย
เอ้ย มาแล้ว
เห็นแต่เงาเมีย
ได้ข่าวว่า
ว่าจะได้เป็นพระเอกคือกันนี่ละ
เออ
เอาล้อเบิ้งสาวน้อยเดอะซีรีส์พี่น้อง
เออสิได้เป็นอีหลีบ่
มา อันนี้ อันนี้ อันนี้ของบอโจ เตรียม เตรียมค้อนกับเลื่อยมาเลยค้อนพี่ทอฟฟี่เตรียมค้อนกับเลื่อยมาหน่อยค้อนกับเลื่อยพี่ทอฟฟี่
เรื่องนี้สิเป็นเรื่องหยังครับ
อ่ะ อันนี้ภาพเปิดมาฉากเริ่มต้นเลยออมแอมกำลังดังไฟต้มกาแฟให้อยู่
อา
ซึ่งวันนี้บอโจ
เอาแบบสั้นๆแบบชึบ
ถือค้อน ถือตะปูเพื่อสิไฟต่อ
เออ โอ้ผู้กำกับบอกว่า acting อิหยังทุกอย่างได้เบิดเลย สุดยอด พี่น้องถาม <laughs>
เอาเจ้า
อ้าว พี่สุนี่จนอดหัวบ่ได้แล้ว หัวจริงไหม
หัวจริงอะ
อดหัวเราะบ่ได้ไหม
บ่ทันแล้วเด้
มันก็เป็นตาอยากหัวให้
แน่ <laughs> อันบทดนบทสดๆเนาะ
เอามีแต่บอสโจกับบ่แม่นก็เลิกกันได้นี่
ก็ยังว่า
ก็ยังว่านี่นะเปลี่ยนเสื้อกดดันแล้วไหมนี่แหม
เอา
ย่างหวนไปหวนมาบ่ได้เข้าจักอันอยู่เนี่ย
บัดนี้คันบ่มีในในฉากนี่ถูกเมียด่าเดะ
บ่บ่
อืม
ไม่ไม่
เพราะว่าเบิกเงินเมียมา
เบิกเงินมา บอกมา40,000ซื้อบัตรไป 16,000
เออ เออ
ไม่เพิ่น
สองเรื่องสี่หมื่นมีกำไรอีก
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเรื่องนี้จบแล้วนี่
หน่อยหนึ่ง โจะอ้าว
บอสโจกับแอมก็จบแล้ว
อ้าว
ห่วย
แนวใดซั้นโอ้
สิได้เล่นบ่ล่ะ
ยืนงงในดงกองไถ่
เมื่อวานเขาโทรรีบมาเลย
อืม
บอกมีฉาก
เออ
เข้าฉากอาบน้ำกับนางเอกอ่ะ
นี่คันบ่เห็นในในหนังนี่
บอกให้ให้ไปถูสบู่ให้
เรียบร้อยเลย
บ่แม่น
นางเอกไหม
ฉาก
ฉ้อโกงศรีภรรยา
ฉากถูสบู่น่ะพ่อแหลมเด้
เบ้อ
บ่
บ่แม่นเจ้าเด้
อืม
พ่อแหลมได้อาบน้ำ
บ่
อืม
บ่แม่นอ้าว
แล้วฉาก love scene นี่ เสีย
อืม
อืม
บูเสียบู
เสียบูบ่
ใจลองให้เพิ่นใส่เบิ่งกันน่ะคือบ่
เดี๋ยวถ่ายรูปจักบาทก่อนเด้อ
ป๊อ
ถ่ายส่งงานเมียมันซะเออ
โอ้ยโฆษณาก็ได้
โอ๊ยอย่าสิบอกว่าโฆษณามันบ่แม่นโปรบรรยากาศ location โอ้ ดีคักนะ นี่นะสิได้รับบทหยังไหมพี่น้องเบิ่งเลย
เออพี่นิกกี้
คร่าวๆไว้เลย
ตกงานแน่ๆ
เอามาหา
เออ
ถ่ายรูปให้บัดนี้
เพราะว่าบอสจะรับคนนี้มาเป็นบริการใหม่
โอ้ โจรมาก็แล่นข้ามหัวแล้วนี่
มา
เปิดกล่องอย่างสวัสดงามเถอะ
สิรอดบ่น้อบัดนี้เสี่ยนนท์
โฆษณาเข้าถ่ายได้แล้ว
โอ๊ย ตายๆๆ Shopee
ให้เราบันทึกเนี้ย
ตีดีดี
ถ่ายรูปเดียว
ได้รูปเดียวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขาดคะแนนทุกอย่าง
โอ้ นี่บ่ผู้กำกับ เทสกล้องไหม เบิ่งจอมอนิเตอร์นี่บ่
เบิ่งเจ้าของจั่งใดมาผู้ร้ายคักแท้
เออ โอ๊ย เขาสิใส่
ถือกล้องแล้วเป็นตาเบิ่งเป็นตาเบิ่ง
เบ้อ เขาสิใส่ฟิลเตอร์ก็แฮ่งคักกว่านี้เขาสิใส่เป็นหน้าดำดำของคนสมัยแต่กี้สิมาหน้าขาวจั่งใดแป้งสิงคโปร์แหม
ก็คิดท่ายหน้าแหล่ซุมื้อ
เออ เขาก็ต้องเฮ็ดหน้าแนวนั้นตั่ว เป็นหนังคือสมัยก่อนเพชรเจ็ดสีเนาะ เป็นภาพนี่สิเป็นเกรดสีอีกครับพี่น้องครับ โอ๊ย ตาม่วนเป็นตาม่วนหนังตลกเฮฮาครับ สไตล์เฮฮา
เสร็จปุ๊บผมก็บอกกระสั้นเดี๋ยวต้มกาแฟน้องเสียไปเด้อน้องเสียไปให้เด้อ
จ้ะจั่งซั้นเดี๋ยวน้องต้มน้ำกาแฟแล้วเดี๋ยวสินำไปเด้ออ้ายโอเค
จ้ะขอบใจหลายๆจ้ะแล้วก็ย่างดูไปไป
ประมาณนี้ มาเอาเป็นแบบเดี๋ยวรับเดี๋ยวรับอ่าของ
อิหยังนี่เครื่องดื่มหยังนี่โอ
เอ็มร้อย
้ว่ามันเครื่องดื่มหยังนี่ครับนี่สวัสดิการครับรถสวัสดิการครับ โดยเจ๊กุ้งครับ
มีทุกอย่างยกเว้นเงินสดค่ะ
ไม่ อืม
มีทุกอย่างจริงๆ
น้ำเย็นๆสองเรื่อง
แฟร์ก็มีนะ แฟร์ก็มี แฟร์มีทั้ง อ่าอ่าเอ่อ
อเมริกาเนี่ย
เอสเปรสโซ่
อ่า
กับ
ลาเต้
ลาเต้
นี่นี่ครับพี่น้องครับ
ลาเต้
ลาเต้คือสำหรับซีรีส์นะพี่น้องครับ สปอนนะครับ ยังยังรับสปอนอยู่นะครับ โอ้ยผมว่าสิเป็นสปอนอยู่ว่าสิเป็นสปอนนำอยู่
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ไทยไปจนว่า ประมาณเริ่มถ่ายตั้งแต่
ยังบ่แม่นค้านโอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้
เอาแว่นมา
ขึ้นจักรยาน
แว่นที่ที่จริงเราต้องเราที่จริงเราต้องมีแว่นนำเด้ท่าแว่นนำบ่
แว่นตาบอก
แม่นนี่แว่นแว่นนำเสี่ยนนท์เดี๋ยวเสี่ยนนท์ใส่คลิป
เอาแบบเวอร์ชันแต่มันสิบ่เห็นสายตาความร้อนอะนะ
เออเอาสายตานำบ่
เออเอออันนี้มันหย่อนแสงนะมันนี่นี่ค่ะอ่า
ไปนึงขอขอเปลี่ยนเป็นกล้องแป๊บนึง
ชัดเลยค่ะ
เล่นแคบเล่นแคบเดี๋ยวเป็นอันนี้มันเล่นกว้างแล้วพูดเอาเมื่อกี้เดี๋ยวเล่นอยู่แป๊บนึง
ซ้ำ
เออเออเริ่มบ่เป็นบ่เป็นมันมันได้สั่งไปแล้วพี่
สอบเปลี่ยนท่าค่ะ
ในในลองซ้อมให้ผมเบิ้งในเทคนิคสิเป๊ะเลยอ่ะ
อา
กล้อง and action มายางมายางมาลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมาเพิ่มอ่าเริ่มเลี้ยวเห็นมาอ้าวก็ลุกขึ้น
ไอ้โก้คือถือเลื่อยสิไปไสจ้ะ
ไอ้สิไปซ่อมคอกงัว
เอ้า สิไปกับไผมีหมู่บ่ล่ะจ้ะ
เอางัวบุกต้นนี่แหลมมันขมอดก็มาอยู่
ว้าหมู่อ้ายก็ได้เรื่องอยู่ตัวนั้นนี่
เฮ้ยมันธรรมดาแล้วเนาะหมูไอ้มันธรรมดาดิ
แต่อยากหัวเด้อ
โอเคเพราะเพราะ
เป็นแต่อยากหัวเด้อบักต้น
โอเคเอ่อตัวไว้เห็นยังไงมันก็ได้การอยู่เลยแต่ว่า
อดหัวบ่ได้เดี๋ยวไปย่างไปก็ย่างหนีก่อนโอ๊ยแล้วก็เว้าแต่อยากหัวเด้อได้หัวแท้เอาอีหลี
เห็นบ่
หมอโจ้มานี่หัวแท้กับเสี่ยนนท์นี่คือแบบคือสิกันพี่แหลมก็เป็นตาอยากหัวอยู่แล้ว เออ
ขอ
ได้อะ ได้เลยอะ
ขอกำลังใจในพี่น้องบ่รู้ว่าสิได้ถ่ายบ่ได้ถ่าย
เออ เออเดี๋ยว
นะครับ คอมเมนต์
ก็สิมีจักห้าวิอยู่ บอส บอสเพิ่นขอให้แล้ว ขอผู้กำกับคือแบบม่วนบ่ม่วนก็ช่างขอให้เสี่ยวจักห้าวิ ส่วนใหญ่สิเป็นสามวิ
บ่แหล้วโทรไปเบิ่งข้อความก็ได้เด้โตต้องมาฟ้าวมาเลย
อา ต้องมาให้ได้
โตเป็นพระเอกว่าซั่นว่ากำลังสิเอา
อา พระชื่อเอก
กำลังสิเอาน้ำให้งัว
อืม ถิ้มคุแล่น
ถิ่มฮอดทางคุเรียนเลย มาแต่เมื่อวานเนี่ยมันบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เนี่ยเท่าปานเนี่ย
โอ้ย บ่แม่นดอกเว้ย
สิประชุมเขาก็ถ่า
อืม
มาโทรหาพร้อม
เออ
มาฮอดแล้ววันนี้จักสิได้เล่นบ่ได้เล่น
นั่นแหล้ว ท่าติดตามครับพี่น้องครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ
บ่โจก็ถ่ายอยู่พุ่นแหม
เนี่ย
แต่ว่าสิจบแล้วข่อยบ่ได้เรียนตอนเนี้ย
บักต้น
สนับสนุนโดย
อา ป๊าด สปอนครับพี่น้อง เพิ่นยังรับสปอนอยู่นะครับ ติดต่อไปหาบอสโจได้เลยครับ เออ หรือว่าซ้อนนุชก็ได้ 0619393915 อา ม่วนครับม่วน ฮามาก ได้ขำแน่นอน
เมียเด้ตอนนี้เมียเด้
เออแต่ว่าก็อาจสิบ่มีเสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์นี่หาย หายใจปลาแล้ว คือย้านเจ้าของบ่ได้อันนี้
เจ้าวิก็ว่า
ฮัดอ่องป่องอยู่ห้าวิ
เรื่องอะไรเจ้าวิ
เสียตากระแตงบ่เคยใส่
ห้าวิ
เรื่องละหาวิ
ก็ใส่เนี่ย
อา เลาน่าสิได้ขึ้นช่วง
ซื้อไหมไหมให้พี่เปียวไปซื้อไหม
เออ
เรียนไปฮอดพุ่นน่ะตลาดขอนแก่นพุ่นน่ะ
ตัวละหาร้อยกว่าบาท
เออ น่ะ โอ้
ลงทุนหากันบ่พอ
โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ พบพ้อในคลิปใหม่ สวัสดีครับ